สวัสดีจ้า อยากกินสามชั้นผัดพริกจ้า เอาสามชั้นมารวนก่อนให้น้ำมันมันออกเนาะ อันนี้สามชั้นแช่ตู้ก็จะมีน้ำนะคะ เพราะว่าเอาออกมาจากช่องฟรีซ ตอนนี้ข้าวก็กำลังนึ่งพี่น้อง หิวข้าว <coughs> หิวข้าวแล้วจ้ะ หนูหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวคั่วสามชั้นก่อนนะคะ เสียงนี้ก็คือเสียงไมโครเวฟนึ่งข้าวอยู่นะ แตกระเบิดดีมาก กระเด็นกระดอน เมนูนี้ต้องทำใจ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ แม่น้อยตำแบบบ้านนอกนะคะ ใส่พริกกระเทียมแบบใส่บ่ใส่เปลือกมันบ่หอมพี่น้อง กระเทียมเจียวมันไม่หอม ถ้าใส่แบบนั้นน่ะมันไม่หอม เราก็เลยต้องใส่แบบนี้นะ กระเทียมกับพริก แล้วก็ใส่พริกลงไป ใส่ผงนัวลงไป รสดี ซอสปรุงรส น้ำปลาให้มันหอมแบบบ้านๆ เนาะ น้ำตาลทรายอีกสักครู่ จะผัดพริกให้สลดก่อน ซื้อจากร้านแขกมาพี่น้อง เห็นพริกมันงาม เป็นตาแซ่บ ใส่น้ำตาลไป กินเค็มนำ แต่บ่เค็มแฮงหรอกค่ะ กินแบบเค็มนัวนั่นแหละ เอาแบบเค็มแต่นัว ปล่อยทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปคนนะคะ สักครู่ ทิ้งไว้สักครู่แล้วเราค่อยมาคน เราก็จะได้สีสวย ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ นี่ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเจ้าแม่น้อยบ่มี เพราะว่าข้าวเจ้าอยู่ในห้องเก็บของ กุญแจอยู่กับลูกพ่อใหญ่ เขาไปเที่ยวกันค่ะ หน้าฮ้อน แม่น้อยก็เลยต้องกินอันที่มีในบ้านก่อน จะซื้อเพิ่มก็บ่อยากซื้อ เพราะว่ามีหลายแล้วเนาะ ชิม ชิมสิ หวานโอเค เติมน้ำตาลหน่อยนึงก็พอกินกับข้าวเหนียว ใส่นัวอะไรสักหน่อย รอผักสลบก็ใช้ได้ ตักใส่จานเสิร์ฟพี่น้อง ข้าวกำลังจะสุกนะจ๊ะ บ่แซ่บสิไปไสจ้า เฮากินข้าวเหนียว มันจะจิ้มบ่ติด เฮาต้องใส่แป้งนำหน่อยนึงจ้ะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งสาลีผสมน้ำนะคะ ถ้าใครมีแป้งมันก็ใช้แป้งมัน ใครมีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเหนียวก็ได้นะจ๊ะ ถ้าใครมี ใส่แค่พอเหนียว เพื่อเฮาสิกินกับข้าวเหนียวไงคะ มันจะได้จ้ำขึ้นเนาะ เราให้มันเกาะกันหน่อยนึง นี่ไง น่าจะพอแล้ว โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแป้งให้สุก ตักใส่จานจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อย สามชั้นผัดพริกนี่ไง ข้าวเหนียวนึ่งในไมโครเวฟ 6 นาที ไม่ได้แช่นะคะ วิธีนึ่งก็ลงให้แล้วนะคะ ในหมวดหลากหลายความรู้ ส่วนนี้ก็หน้าเจี๊ยะแล้วนะคะ ไปกินติละ สิเหลือหยังจ้า